สาวๆต้องการเราแต่เรารักแค่แฟนคนเดียว คือนานมาละหมอดูหลายคนเคยทักว่าเรามีดวงนารีอุปถัมภ์คือจะมีผู้หญิงคอยรอบล้อมช่วยเหลือ เป็นมิตรสหายหรือเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆซึ่งมันก็จริงเพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราเปลี่ยนแฟนบ่อย แล้วก็ทำให้เรามีแฟนเก่าเยอะ มีเพื่อนผู้หญิงเยอะแยะมากมาย ถึงทุกวันเนี่ยเราจะมีแฟนแล้วนะ แต่เราก็ยังคบเพื่อนๆผู้หญิงอยู่ แถมเรายังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าด้วย ซึ่งแฟนปัจจุบันเราเขาเข้าใจนะ ไม่หึงหวงเลย ให้สเปซเราได้ไปเที่ยวและได้ใช้เวลากับเพื่อนผู้หญิง จริงๆอ่ะเราอยู่ในจุดที่จะมีชู้ก็ได้นะ เพราะว่าแฟนเราเปิดขนาดเนี้ยคือแค่โกหกอ่ะแฟนเราก็ไม่รู้ละ แต่นั่นคือสิ่งที่เราจะไม่ทำเว้ยเขาให้อิสระเราขนาดเนี้ยพอคบกันบนพื้นฐานของความเชื่อใจ เราเชื่อมั่นในกันและกัน ยิ่งเรารักเขาอ่ะเราไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องทำลายความเชื่อใจของแฟนเรา ดังนั้นไม่ว่าเราจะไปซ่าที่ไหนนะเราก็จะกลับมาเป็นเด็กในอ้อมแขนของแฟนเราอยู่ดี ดังนั้นความรักที่ดีนะครับคือความเข้าใจกัน ถ้าไม่มีความสุขก็ค่อยๆแก้ไข แต่ถ้าหมดใจก็แค่เลิกคบกันไป ขออย่าแค่นอกใจกันก็พอครับ